แข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ผู้บังคับบัญชาผู้มีเกียรติและนั่งเวคาและการแข่งขันเรือใบชิงชนะเลิศ ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง ยกอกอึ๊บเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณ ท่านนายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเรือใบประเภทโอเค ที่ทรงต่อขึ้นเอง และพระราชทานชื่อเรือว่าเวคา เสด็จข้ามอ่าวไทยระยะทางประมาณ หกสิบ ไมล์ทะเล จากพระราชวังไกลกังวลหัวหิน ไปขึ้นฝั่งที่หาดเตยงาม หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ด้วยลำพังพระองค์เอง ทรงใช้เวลาในการแข่งขันแล่นใบถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงเต็ม นำธงราชนาวิกโยธิน ที่ทรงนำมากับเรือ ปักเหนือยอดก้อนหินใหญ่ ที่ชายหาดของอ่าวนาวิกโยธิน นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้
Joy and an immeasurable sense of gratitude for His Majesty. Later, His Majesty
ห้าร้อยหกสิบแปด นี้
These events are the collaboration between the Royal Thai Navy, the Royal the
คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และนักกีฬาทุกท่าน
Assistant, Assistant Commander-in-Chief of the Royal
สี่สิบสอง รายการเรือใบข้ามอ่าว ชิงรางวัลหางเสือเรือพระที่นั่งเวคา และการแข่งขันเรือใบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้
Long Distance Sailing Race, Cross Gulf Sailing.
แข่งขันเรือใบในครั้งนี้ ทั้งการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าว เรือใบทางไกล และเรือใบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนั้น มีนักกีฬาตอบรับเข้าร่วมการแข่งขัน จากสโมสรเรือใบและชมรมเรือใบ ทั้งในและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงความเป็นมาตรฐานในการจัดสนามแข่งขัน และความแพร่หลายของกีฬาเรือใบในประเทศไทย
สี่ สาม สอง หนึ่ง
โชคดีทุกคนนะโชคดีนะ
ให้สัญญาณนะครับกำลังเริ่มจับครับ
ไม่มีเด็กอ่ะ
ของกองทัพเรือหมายเลขหนึ่งถึงเจ็ดนะครับ เลขหนึ่งถึงเจ็ดในส่วนของสมาคมจะมีพลเอกสมชายนะครับมีท่านรองผู้ว่าแล้วก็รองนายกอบจนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ และในส่วนแถวหน้าครับ นะครับ ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้ให้แตรสัญญาณสาม สอง หนึ่ง ครับที่บันทึกภาพบันทึกภาพ พร้อมครับ ขอบคุณท่านประธานและผู้บัญชาครับ ช่วงนี้ขอใช้บริการลำวงแล้วก็รับฟังกันได้ตามอัธยาศัยครับ ครับซึ่งสำหรับ การแข่งขันนะครับทุกท่านก็สามารถนะครับติดตามการ ของการแข่งขันนะครับรายการเรือใบทางไกลครั้งที่สิบสองนะครับได้ทุกวันเลยนะครับ หรือสามารถนะครับเข้ามาชมบรรยากาศการแข่งขันได้บริเวณแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการสมาคม ผู้บังคับบัญชานะครับผู้มีเกียรติแล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชน